In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
ฮายโยโอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Channel Blue Fire Gamer นะ ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ Alpha Build หนึ่ง นะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ Build หนึ่ง ที่แท้จริงนะครับ ก็ดูหน้าเดสก์ท็อป อ่า ไม่ใช่ดูหน้าเริ่มเอ่อเริ่มต้นของเกมแล้วนะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับนะฮะ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับอ่า นะครับก็ถ้าใครอยากจะโหลดเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวมารีวิวก่อนแล้วกันนะครับอ่า คือเกิดเรากดตรงตัว skin เรานะครับปุ๊บอ่ากดดิอ๋อเอาไม่ขึ้นไรไม่ขึ้นไรนะครับ คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานคือรู้สึกเป็นไข้นะครับ เสียงเลยไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะอ่ะมาดูของหน้าเดสก์ท็อปก่อนนะอ่ะคุณจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมอ่าที่เป็นหน้าบนนะกดไปปุ๊บเนาะ skin อันนี้คือ skin pack นะเออนี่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  skin pack นะครับอ่าเห็นป่ะ ส่วนขวาที่เป็นตัว skin ใหญ่ๆนี่คือ skin ที่คุณใช้อยู่นะเลื่อนได้ด้วยนะครับ นี่เนาะ นะคือ อันนี้รู้สึกว่าจะเล่นแบบออฟออฟไลน์ได้แล้วมั้งนะฮะนี่คือผมไม่ได้เปิดเน็ตนะนะผมปิดเน็ตไปเรียบร้อยผมล็อกเรียบร้อยแล้วผมเล่นแบบไม่ต้องใช้เน็ตแล้วนะฮะ นอชื่อผมเปลี่ยนชื่อเป็น Blue Fire Gamer ศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ โอเคก็มี achievement นะครับอ๋อ achievement นี่จะต้องเปิดเน็ตนะครับ มันถึงจะ ใช้ได้นะครับโอเค option ก็เหมือนจะเพิ่มค่าอะไรต่างๆ มาเยอะเลยนะแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะฮะเนี่ย ก็เพิ่มอยู่นิดหน่อยๆนะไม่ได้เพิ่มมากนะอ่า นี่นี่เพิ่มแล้วอ๋อ retrench อันเดิมมา แล้วมาแล้วมันเริ่มต้นเลย play นี่ สุดยอดอะ let's play กูค่อย cast วันหลังเออนี่ก็คือเซิร์ฟนะครับ add อันนี้ add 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 เพื่อนเข้ามาเล่นนะครับอันนี้อะไร multiplayer เออรู้สึกว่า realm นี้ตรงไหนวะ realm ไม่มีนะครับไม่มี realm เลยนะครับ เท่าที่ผมดูนะฮะ คือเขายังไม่เอาเข้ามาหรือเปล่านะครับ คือผมไม่เห็นตัวตัวเปิด realm เลยนะครับ แต่ว่าที่รู้ผมรู้ที่เปิดเปิดเซิร์ฟนะอันนี้นะ โอเคมากด play ปุ๊บ อ่าเรียบร้อยนะอ่าสร้างโลก Creative New World อ่านถูกหรือเปล่าอ่านผิดข้างมัน อ่า อันนี้นะครับ อ่า ตั้งชื่อเป็น อ่าแป๊บนึงรอก่อนนะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้อ่านี่นะ อะไรว่าใช้จอยนะ คือมาใช้แบบไอ้นี่มั่งนะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง อ่า Creative World ตรุดหน้าเห็นอย่างนี้จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะ แต่ว่า ปึ๊บเมื่อมีของมาใหม่เนี่ย piston อะไรเยอะเลยนะธนูอาบยาพิษอะไรก็มีนะแบบว่าผมนี่รักเลยนะครับ มาเราจะมาเริ่มรีวิวอันแรกๆเลยแล้วกันนะครับ อ่า ช่องแรกนี่คือโหมดอาหารนะครับ อันดับแรกนะที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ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  คืออะไรวะแป๊บหนึ่งมีตำราเขียนไหมแป๊บหนึ่งนะผมผมผมไม่ได้ดูไง อ๋อมีแครอทด้วยไหมเออ ไม่ใช่ไม่ไอเบ็ดตกปลาแครอทเออนะครับก็อันดับที่เพิ่มเข้ามานี่ก็คือธนูนะครับอ่า night vision คือธนูอาบยานะครับคนที่ดูในคอมเยอะๆนะจะรู้นะครับธนูอาบยาไว้ทำอะไรเหรอพี่นะครับถ้าเกิดถามอย่างนี้ก็ง่ายๆครับอ่าอย่างเช่นผมจะเอาอ่าธนู อ่าธนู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 อะไรดีวะ ยาพิษอ่าไม่ใช่ธนูยาพิษอันไหนวะนี่ยาหายตัวอ่านี่ยาหายตัวนะครับอ่าเอาธนูมาอันหนึ่ง อ่านะครับ ไข่ monster มาอันหนึ่ง อ่า villager ได้มาแล้วเกิดผมยิงธนูนี้ไปนะปุ๊บนอนี่มันหายตัวนะครับที่จริงมันอยู่ไหนไม่รู้นี่ปะ นี่นี่อยู่นี่นี่นะนี่คือธนูหายตัวนะครับ แต่ว่าใช้งานได้สักประมาณหนึ่งนาทีเลยนะโอ้หนึ่งนาทีได้นะแล้วก็ยิงใส่ตัวเองกันเข้าปะ เฮ้ยไม่เข้าเว้ย แป๊บนึงอยากอยากจะโดนอยากอยากลองโดนยิงอ่ะ เฮ้ยไม่หาย หรือเปล่าหรือว่ามองไม่เห็นเอฟเฟกต์ เห็นปะมองไม่เห็นนะโอเคมา ก็นะมีธนูยาอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เพิ่ม นี่เข้ามานะครับอ่าไหนว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ ไหนว่าไหนว่าไหนว่าอ่านี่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  ครับนะครับ <coughs> โทษโทษโทษเป็นไข้อยู่ อ่าแล้วหลอดนี้ไว้ล่อหมูนะอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มามาช่องสองคือช่องดาบนะเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ นี่นะครับเอาไว้ดึงพวก monster นะครับนะนี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ต้องกดค้าง นะกดค้างกดค้าง อ่ะกดค้างกดค้างก็กดได้นะครับอ่ะ กดค้างกดได้อ่ะถึงผมกดค้างอ่ะได้นะครับหรือไม่ก็กดตรงช่องนี้ก็ได้รู้สึกจะง่ายกว่านะครับนะ สามารถใช้คู่กับอันนี้ได้นะครับอ่าก็ใครที่ดู Minecraft ในคอมเยอะๆก็จะรู้นี่ใช้คู่เจ้านี่ได้นะครับอ่านะฮะ เนี่ยอย่างเช่นอ่าผมเอาไก่มาเอาแจ้ เออ แล้วก็มากดตึ๊บตรงนี้นะมันก็จะเกิดการผูกเอาไว้นะมันก็ไม่สามารถไปไหนได้นะครับอ่าใช้ได้เหมือนกัน โอเคต่อมาก็คือ name tag นะครับ name tag นะต้องใช้คู่กับอ่ามีที่สุดก็จะมีคู่เยอะเหลือเกินนะ นี่นะครับท่านเด็กนะครับอ่าบวกชื่อชื่อว่า อ่าแจ้แล้วกันนะครับขอขอชื่อจากลุงทีแล้วกันนะแจ้ ปุ๊บอ่าพอดึงมามันจะไม่รวมเป็น stack เดียวกันนะครับมันจะอยู่หลายอยู่อื่นนะครับนี่อันนี้นะครับ แล้วไปกดค้างก็ได้หรือกดตรงช่องที่มันมีให้ก็ได้นะครับแต่ผมกดค้างดีกว่าปุ๊บอ่าก็จะมีคำว่าแจ้นะครับอ่าเป็นการให้ชื่อมันไปนะครับในตัว นอดีสิ ต่อมาก็อ่านี่ครับนี่วิธีการ craft รู้สึกว่าผมก็น่าจะพอรู้อยู่นะครับเอาไว้ใส่กับพวกไม้นะครับอ่าเนี่ยพวกม้าพวกเนี้ย แต่ว่าไอ้พวกนี้ผมยังไอ้นี่ไม่ได้นะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่ผมยังไม่อะไรวะ ผมยังไม่สามารถเอ่อ ไม่สามารถบังคับมันได้นะครับ เห็นไหมเออไม่สามารถบังคับมันได้ นะครับ ไม่สามารถบังคับมันได้เลยนะครับ ตอนนี้คือผมต้องจับให้มันขึ้นหัวใจก่อนคือขืนใจมันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ทีหลัง นะพวกนี้ก็เก็บไว้ทีหลังนะครับ โอเคไข่ monster มีอะไรบ้างเรามาจะมาดูกันนะครับ มา monster ตัวใหม่เอ่อนี่ตัวเก่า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 ล็อบบี้อ่านี่ครับฮอชนะตัวใหม่ของเราในหมายถึงในตัวตัว ตัวเก่าในคอมตัวใหม่ในโทรศัพท์นะนั่นก็คือฮอชนะฮะม้านั่นเองนะครับแป๊บนึงกูขอจับมันก่อนตัวนี้อยากอยากขี่มากอะ เก็บไว้ก่อนเก็บไอ้ตัวนี้เก็บไว้มัดมัดหลายอันนะฮะอ่า โอ้พระเจ้าไก่ไปไกลๆเลยเออ ไม่ไม่จับจับรวมกันไม่ได้เหรอโอ้ยไก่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  โอ้ยทุบรัวเลย อ่ะอ่ะอ่ะรัวกูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ปั๊บโอเคอ๋อมันต้องกดตรงไม้เมื่อกี้ผมไปกดตรงเชือกไงอ๋อมันก็เลยหลุดนะโทษโทษโทษ โอเคมาเก็บไว้ก่อนเก็บมาไว้ก่อนไข่ต่อไปนั่นก็คือ ม้าเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ม้านี่เขาเรียกว่าราหรืออูฐนะครับโอเคตอนนี้ก็เก็บไว้เหมือนกันนะฮะอ่าเก็บไว้เพราะว่าอาจจะมีอย่างอื่นที่ผมอยากทดลองอยู่นิดนึงปึ๊บ โอเคต่อมาก็คืออ่านี่ครับ เปล่านี่ครับเป็นม้าผสมกับลาปะล่อปะ หน้าม้าผสมกับลาตัวนี้กูไม่เอาอยู่แล้วช่างมันไป โอเคต่อไปนะ skeleton horse ม้าโครงกระดูกนะครับตุยทุกคนอยากจะได้มากเลยตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเหมือนในคอมหรือเปล่านะไอตัวที่เป็น skeleton ใส่หมวกเหล็กอะไรประมาณนี้นะไม่ไม่แน่ใจ ต่อมาก็ สปาซอมบี้ horse ซอมบี้ม้านั่นเอง โอ้น่ารักคิคุเลย ต่อมาก็ skeleton skeleton อ่ะนี่ไงอันนี้ต้องมันต้องมีที่ร่มให้อยู่อะนะ ปึ๊บ อ๋อต้องไม่มีบล็อกอื่นแล้วอ่ะ อ่ะ อ๋อไม่ใช่นี่ Wither Skeleton อ๋อมันอ่านชื่อโทษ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  นี่คือ Wither Skeleton นะสามารถอ่าในภาคนี้นะมีไข่ spawn มันออกมาได้แล้วนะครับก็ ถือว่าก็ดีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคต่อมาก็นี่ครับตัวใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือเออ fuck you man แต่มันจะไม่เหมือนกับในคอมนะคือในคอมมันจะเป็นกราฟิกสวยกว่านี้นะแต่ว่าในโทรศัพท์นี้มันเหมือนกับ มันเป็นเนื้อแนบเนียวไปเลยโอ้มีชุดเกราะด้วยเว้ยโอ้บางตัวก็มีชุดเกราะครับอ่าคือตัวนี้มีเอฟเฟกต์คือถ้าเกิดยิงยิงโดนนะครับเราจะติดยาสถานะยา slow นะครับอ่าเป็นมันหนึ่งอยากให้เขาเห็นแบบเต็มๆอ่ะเออ มึงต้องเซ็กเซ็กไงวะตรงนี้ ปึ๊บ โอ้กูกูกูว่ากูทำบล็อกเองดีกว่าวะมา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  เออเงี้ยง่ายกว่าอีกเนาะ นี่ครับมาเป็นตัวลักษณะนี้นะครับอ๋อโอ้โหทำไมรู้สึกตัวผอมๆอย่างน้องไม่ได้กินข้าวเหรอถุย โอเคต่อไป เสียเวลากับตัวนี้เยอะเลย ต่อมาโซลาไม่ใช่ไม่ใช่นบ อ่าหมดแล้วหรออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ไม่ใช่อ่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ๋อนี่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  ตัวนี้สามารถอยู่กลางแดดได้นี่คือซอมบี้ซอมบี้แมนซอมบี้ที่มันตีเราแล้ว hunger เราจะลดเร็วชิบหายนะครับคือเราจะติดอ่าติดเน่านะครับคืออาหารเน่านะครับนะฮะ เดี๋ยวเราผมจะไปลองรีวิวในโหมด Survival เหมือนกันนะครับผมยังไม่เคยลองเลยนะก็บล็อกใหม่นะครับก็เพิ่มอ่าบล็อกใหม่เข้ามาก็มีพิสตา piston แล้วก็ sticky piston นะครับอ่าบล็อกนี้คืออะไรเหรอบล็อกเก่าครับน้องคือเหมือน texture มันแบบแปลกๆนะครับคือเหมือนว่า texture จะ bug นะฮะก็ไม่ต้องสนใจมันส่วนบล็อกนี้ผมก็ไม่แน่ใจอยู่ดีมันคือหาอะไรมันเขียนว่า oversource อะไรวะ โอ บี serve อะไรทุกอย่าง นะครับอาจจะเป็นบล็อกใหม่ที่เราเห็นการที่เขารีวิวนะแต่ว่าเหมือนว่า texture pack มัน bug หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ งงเหมือนกันนะครับ โอเคต่อต่อต่อ อ่าตรงนี้ครับหมดการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับไม่ใช่หมดไม่ใช่หมดนะครับอ่าเดี๋ยวเตรียมอ่างอ่างม้ามาก่อนนะฮะเออลืม มาต่อไปนะครับบล็อกที่เพิ่มมาใหม่นั่นก็คือ Nether นี่นะครับเป็นรั้วของนี่นะเพราะว่าไม่รู้เพิ่มมาใหม่ไปนะแต่ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ เป็นรั้วเพิ่มมาใหม่นะครับอ่าต่อมาก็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  มีแค่นั้นแหละฮะคือเพิ่มแค่เจ้ารั้วมาใหม่ ไม่เพิ่มหาอะไรเข้ามาแล้วตรงนี้ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมี piston กูก็พอใจแล้วครับ ต่อมานะบล็อกสุดท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาเลยนะครับ ส่วนมากนะครับเพิ่มเข้ามาก็มีแค่โหมดดาบกับโหมดอาหารนะครับสองโหมดนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับ เอ๊ะ โอเค มาเราจะมาลองขี่ม้ากันแล้วกันนะครับม้าที่กูจับเอาไว้อยู่ไหนโอ้อยู่นี่เองมาได้เวลาขืนใจนายแล้วนะครับมา กดค้างหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับอะอะไรอ่ะ เอาเนี่ย เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้ต้องดึงออกอ่ะ ต้องดึงออกก่อน ทำมือให้ทำมือให้ว่างดิได้ปะทำมือให้ว่าง ทำมือให้ว่างอ่ะมือให้ว่างกดอ๋อต้องเอาเชือกออกก่อนละมั้ง โอ้ยออกหมดเลย เวน นะครับเป็นกูกูจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วนะบอกตรงผมจะพยายามไก่แจ้ตายไปแล้วช่างมันอ่ะขึ้นนะครับอ่ะเราจะทำให้มันเชื่องก่อนแล้วกันนะครับ เห็นไหมรู้สึกว่าทำให้เชื่องอ่ะเชื่องยากอยู่นะคือต้องใช้อะไรก็ได้นะเอ้ยนี่ลูกม้าไม่เอาไม่เอา เอาม้าตัวใหญ่ นะโอเคโอเคต้องทำให้มันรักให้ได้อุ้ยเผลอต่อย โอ้ยมันกระตุกกระตุกเว้ย อ่าต่อต่อต่อปึ๊บเออรักแล้วเออนะเออรักแล้วนะครับก็กด option ไปเลยนะตรงนี้แล้วก็ใส่อ่างเข้าไปนะโง่หรอไปเลยน้องหนูวิ่งช้าชิบหายเลย โอ้โหพระเจ้ากระโดดสูงหรือเปล่าอุ้ยโดดสูงอ่ะตอนนี้โดดสูงโดดสูงอันนี้สักประมาณสามบล็อกได้นะมามาดูดิว่ามันจะโดดได้ปะเฮ้ยโอ้ยเหี้ยหัวกูติดอะ มาใหม่ เฮ้ยโอ้ยเอาใหม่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  เอาใหม่ใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาละคราวนี้ก็บวกกับวิ่งแล้วกันนะน้องโอ้โหถอยหลังช้ามากอะรู้ตรงไหมน้องเอ้ย มา เฮ้ยมือหือได้ด้วย <laughs> สามบล็อกโอ้โหมาตัวนี้กระโดดสูงอย่างเดียววิธีการการการออกนะฮะกดอา shift สองครั้งนะปึ๊บปึ๊บนะฮะกด shift นะฮะอ่าปุ่ม shift อ่ะจะใส่ชุดเกราะก็อ่าถ้าเกิดคุณอยู่นอกม้าอยากจะกดเข้าไป inventory ของม้าให้กดค้างที่ม้านะครับ เอ๊ะใช่ปะเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องถือของเออมันต้องถือของครับอ่าอย่างเช่นอ่าต้องถือนี้ค้างไว้มันก็จะเปิดนะครับอ่าใส่ชุดเกราะนี้เข้าไปโอ้โหรู้สึกว่าชุดเกราะหนังจะ craft เองได้นะแต่ว่าชุดเกราะอื่นๆผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมจะเอาชุดเกราะ diamond ให้ไอ้เหี้ยนี่นะโทษสำหรับคำหยาบ โอ้รอทันขึ้นทันตาเห็นเลยหนูเอ้ยไปเลยหนู โอ้โอ้ยพี่พี่พี่ผมผมม้าไม่ใช่หนูเออเออกูรู้แล้ว <laughs> นะครับโอ้รอทีเดียวนะครับจังหวะนี้เก็บมึงไว้แป๊บ อืมนาวเฮียเฮียเฮียแล้วไงแล้วต่อมามาดูอีกอ่าของร่อนะครับร่อนี้จะมีความสามารถพิเศษกว่าม้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะนั่นคือ เหมือนจะสามารถใส่กล่องเข้าไปในตูดเอ้ยตูดเอ้ยไม่ใช่บั้นท้ายมันไปได้นะครับอ่าบั้นท้ายบั้นท้าย อย่าพูดตูดสิมันไม่สุภาพ อ่าโอ้ยมึงก็รักกูหน่อยเฮ้อะเคยทำอะไรมึงหรือเปล่าเนี้ย ไปเลยเราจะไปสู่วันพีชไม่ใช่ลูฟี่เว้ย มึงรักกูเถอะกูเคยทำอะไรให้มึงหรือเปล่าให้มึงเกลียดเนี่ยโอ้ได้แล้ว ชึบ ไปเลยหนูวิ่งช้าชิบเหมือนกันเลย กระโดดโอ้โหกระโดดก็โอ้โหบอกตรงถ้าผมได้ตัวนี้มาผมจะฆ่าทิ้งสถานเดียว โอเคครับก็เอากล่องนะอ่ะเชเตอร์เชดเดอะไรเข้ามานะครับแล้วก็ เปิดนอ นะฮะนอแล้วเราก็สามารถ อ่าเปิดนะครับแล้วก็ใส่ของเข้าไปได้เยอะกว่าเดิมนะครับอ๋อ ไม่รู้นะมาทำได้ป่ะผมขอลองดูดิ มาได้ป่ะมาได้ป่ะ เอ๊ะต้องมามามาของเราป่ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บอ๋อต้องถอดออกก่อนหรือเปล่า อ่ะลองใส่ดิปึ๊บอ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ได้แค่ม้าได้แค่ลาได้แค่ลาเออ มึนแล้วแต่ว่าเออในภาคนี้ไม่สามารถทับ game mode หรืออะไรได้นะครับคือตอนแรกผมก็นึกว่าเพิ่ม command block มานะครับแต่ที่จริงไม่ได้เพิ่มมาเลยนะครับอ่าดู G M E M O D E game mode เอ่อหนึ่งเอ้ยเขียนผิดนี่หว่าเอ้ยได้เหรอ G A M E M O D E game mode หนึ่ง อ๋อกู game mode หนึ่งอยู่นี่หว่า G A M E M O D E game mode ศูนย์ ปึ๊บ ไม่ได้เว้ยช่างแม่งนะฮะคือก็รีวิวก็นะครับนี่กี่นาทีนะสิบสี่นาทีกว่าๆอ่าได้อยู่ได้อยู่นะน้องหนู นะครับอือหือก็ ผมว่าผมชอบนะอาจจะถ่าย Let's Play ในภาคนี้เลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อ๋อ โอเคเราจะมาลองในโหมด Survival Survival นะครับ มา เพราะว่ามี achievement ด้วยนะครับคือผมไม่แน่ใจว่า achievement นี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมขอเปิด Wi-Fi ก่อนแล้วกันนะครับอ่าเพื่อจะดูว่า achievement นี้จะต้องใช้เน็ตหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ด้วยว่าโหมด Survival มันจะเป็นแบบไหนนะครับคือผมไม่ได้ลองเลยนะ แบตตูก็จะหมดแล้ว งานบ้านกูก็ยังไม่ทำ ถ้าพ่อกับแม่กลับมากูตายแน่ กูตายสถานเดียวแน่นะครับ โอ้ยตายแป๊บ โอ้ยอะไรติดคอ โอ้ยป่วยคนป่วยเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเนาะ มาเอฟซีบ รอแป๊บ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 พลังงานบ้านมึงสิ ทำไมโหลดนานจุง โอเค โอเคครับโอ้ย เหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เชดโดนะฮะ โบ๊ทบ้าน เอ็ม พี ซี นะถ้าเกิดเรากดนี้ปุ๊บ achievement นะกดตรงนี้ออกแล้วดู achievement ได้นะปั๊บ ปึ๊บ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  กูเปิดเน็ตแล้วนะ ผมขอ stop แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าเกมใหม่นะฮะ โอเคครับกลับมาต่อนะครับโอเคมาคราวนี้เราลองออกแล้วอันนี้นะครับ achievement ก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน fuck you เป็นไร อ้าว อ่ะอ่ะ เอา หลุดเลยโอ้พระเจ้า แป๊บนึงใครเข้ามาโอ้เมื่อกี้กูออกแล้ว stop มาเพื่ออะไรนะครับ ต้องเข้าใจนะฮะ achievement อ๋อนี่ achievement ขึ้นมาแล้ว อ๋อต้องเช็คอินก่อนเนาะโอเคงั้นผมขอ stop แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับกลับกันมาอีกรอบนะครับคราวนี้ achievement ได้เปลี่ยนถ้วยรางวัลจากสีเอ่อเทาๆกลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับ achievement ได้เปลี่ยนแล้วนะอ่าขึ้นมาแล้วนะครับ achievement ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ บอกตรงกว่าคุณจะทำได้นะครับคือผมต้องไปเช็คอินใหม่คือต้องไป login เข้าใหม่นะครับ นะฮะคือเล่นแบบออฟไลน์ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับมา ลองมาเล่นแบบนี่กัน achievement นะครับมันจะทำอะไรได้อยากจะรู้เหมือนกัน เนี่ยผมไม่ผมไม่เข้าใจกับ achievement มันมากเท่าไหร่แต่รู้จักว่าต้องตัดไม้แล้วก็โอ้ยบ้าน เอ็ม พี ซี พอดีเลยเนาะ อ๋อ เฮ้ยเหมือนภาพมันจะกระตุกกระตุกแปลกๆป่ะ ไปดูนะ อืม ก็นะ ถ้าเกิดตัดไม้จะมี achievement ขึ้นไหมเนี่ยหนู ปั๊บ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 โป๊ะปึ๊บได้ไหมไม่ได้นะครับ achievement นี้ต้องทำอะไรอ่ะไม่เข้าใจกับ achievement นะอืม คือมันไม่เหมือนกับในคอมนะในคอมมันจะต้องอะไรวะ เอ่ออะไรนะ ตัดไม้ได้กูอะไรวะตัดไม้ปุ๊บแล้วก็ได้ achievement นะมันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเพื่อมันทำยังไงนะฮะ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เอ็ม พี ซี แลกของได้ไหมวะผมลืมทดสอบเลยอ๋อไม่ได้อยู่ดีครับในเวอร์ชันนี้ก็ เอ็ม พี ซี ไม่สามารถแลกของได้เช่นเคยนะครับก็ถือว่ายังเป็นตัวที่กากอยู่ในวันยังค่ำนะแต่ก็ยังถือว่าทำฟาร์มเหล็กให้เราได้นะครับในพอสมควร นะฮะ achievement แรกคือทำอาหารเปล่าวะ จริงๆแล้วรู้ว่าเป็นตัดต้นไม้นะรู้รู้แต่ว่า เอ๊ะทำโต๊ะ craft แม่งเลยดีกว่าจริงรู้อยู่ว่ามีโต๊ะ craft ตรงนี้นะแต่ว่าทำไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บแล้วก็ทำขนมปังมาแดกนะฮะอ่า เพราะ achievement แรกที่ผมเห็นมันเป็นเหมือนกับถืออาหารแล้วก็เลือดเพิ่มนี้นะอืม โลกวางเพื่ออะไรเนี่ยเนี่ยดูนะ เนี่ยถืออาหารแล้วเลือดเพิ่มใช่ไหมเออ สามสิบโบนัสอะไรสักอย่าง ต้องทำให้เลือดตัวเองลดหรือเปล่า มาเดี๋ยวลองดูดิ วิ่งวิ่งวิ่งไป น้องหนู วิ่งเข้าไป โอเคลดแล้วเฮ้ยเออไม่กระแทกเว้ย มันต้องสูงกว่านี้พี่โอเคได้น้อง เฮ้ยอือสูงของมึงนี่เท่านี้เหรอพี่เอ้ยนะฮะ อืมดูถูกอะดูถูกอันหนึ่งอันหนึ่งหาก่อนหาก่อนต้องหาที่สูงสูงกว่านี้อืม ไอ้ตรงนั้นได้อยู่ ไอ้พ่อกูมาปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่โชคดีไป นะพอพ่อมาก็ต้องหยุดถ่ายโอเคมาตรงนี้แหละ เฮ้ย ปึ๊บโอเคเลือดลดแล้วหนึ่งกินเข้าไปแงบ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 โป๊ะไม่เพิ่มเลือดโต โอ้ยโอ้แต่ว่าเลือดก็ยังเพิ่มอยู่นะตอนนี้ achievement กูได้ยัง ก็ยังไม่ได้ผมงงอ่ะคืออะไร achievement เห็ดอะไรของมัน เนี่ยดูดิ achievement แต่ละอย่างแม่งงงชิบหาย time to slice เก็บซอส ทำดาบอ่ะ อืม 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 กูทำมาละหนึ่งดาบเนี่ยมา กูทำมาละกูฆ่าซอมบี้กูไม่มีซอมบี้ฆ่ากูฆ่า villager เนี่ยฮะ เออ เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันให้ achievement มาทำเพื่ออะไรนะ คือมันก็ปลดล็อกอะไรไม่ได้เลย โอเคต่อมานะครับคืออ่านี่นะครับ นะนี่คือการเชิญเพื่อนเข้าห้องนะหรือเปล่า add friend หรือเปล่าพอเข้าปุ๊บเข้า Gmail นะครับ ประมาณนี้ นะแล้วก็อาจจะใส่เอ่อพวกชื่อของอ่าเนี่ยชื่อของเนี่ยเข้าไปนะ Facebook อ่า Facebook อะไรวะเนี่ยหาอะไรหาหาชื่อเพื่อนจากนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่หานี่หรือไม่ก็หาจากทางเฟซหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เออเนี่ย นะเป็นการหาเพื่อนแล้วสามารถเข้ามาในเซิร์ฟเราเล่นอย่างนี้ได้เลยนะมือแบบไม่ต้องเปิดเรียมนะเออถือว่าดีนะผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดนะก็ผมก็ถือว่าดีนะจะได้เล่นแบบไกลๆบ้านกันได้นะครับก็เดี๋ยว ลองอยู่นะฮะอือฮึแต่รู้สึกก็แหลกกันฮะเห็นเขาบอกว่าเขาเพิ่มมองไกลเออเขาเพิ่มแบบ ให้มันมองมองได้ไกลยิ่งขึ้นนะมันก็เลยจะเหมือนกระตุกกระตุกหน่อยนะฮะ แล้วการรีวิวก็มีแค่นี้นะครับก็ของที่เพิ่มมาก็ดีนะครับก็ The End เข้าไปไม่ได้เหมือนเดิมไป Nether ได้เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่นะครับก็ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปไปโหลดเล่นกันได้ไปโหลดลองกันได้นะครับก็ไปมั่วๆซั่วๆกันได้นะครับถ้าเกิดทำผิดก็ลบใหม่แล้วก็ไปลบโปรแกรมใหม่อะไรประมาณนี้รีเครื่องไปเลยก็ได้นะฮะ โอเคไม่ไหวละเมื่อยต้องไปหายากินแล้วกูนะฮะ โอเคครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อกด subscribe ด้วยครับโอเคสำหรับผมจบคลิปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย